นายตำรวจเป็นใครกันบ้างเนี่ยค่ะ คราวนี้มาดูเรื่องของเอ่อการกระทรวงการคลังเนี่ยนะคะที่มีการเตือนผู้ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ให้ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เพื่อให้สามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนค่ะ นายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะรายงานความคืบหน้าการยืนยันตัวตนของผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดเนี่ยมีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จกว่า สิบสอง ล้านรายนะคะหรือว่าคิดเป็น แปดสิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด ส่วนผู้ที่ยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ล่าสุดเนี่ยมีประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน รายด้วยกันผู้ผ่านเกณฑ์เนี่ยต้องยืนยันตัวตนนะคะแล้วก็ผลการยืนยันตัวตนต้องแสดงสถานะว่าผ่านการยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เพื่อให้สามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนแล้วก็การยืนยันตัวตนผู้ผ่านเกณฑ์จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์จะต้องผูกบัตรบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้เพราะว่าการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ล่วงหน้านี่นะคะจะทำให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะคะจากโครงการสะดวกในการรับสวัสดิการต่างๆหากภาครัฐให้สวัสดิการเป็นเงินโอนเข้าบัญชีในอนาคตโดยเดือนนี้ผู้ผ่านเกณฑ์สามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสได้ทุกเวลารวมเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะโดยสาขาทั่วไปตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นแล้วก็ในสาขาห้างสรรพสินค้าตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่โมงเย็นค่ะนอกจากนี้คุณพรชัยบอกว่าผู้ผ่านเกณฑ์ที่ไม่ได้ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมก็คือวันนี้ยังสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารทั้ง สาม แห่งตามวันแล้วก็เวลาข้างต้นค่ะขณะที่กระทรวงการคลังนะคะกำหนดวันเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก เมษายนเริ่มใช้สิทธิ หนึ่ง พฤษภาคมได้รับสิทธิย้อนหลังไม่เกิน สาม เดือนนับจากเดือนแรกที่เริ่มใช้สิทธิ์ซึ่งสิทธิย้อนหลังจะใช้เฉพาะวงเงินจากการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าเท่านั้นค่ะ
ต่อกันที่